สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP LIVE ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ จะรวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปไขปริศนาคดีอาชญากรรมที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงและสร้างความสงสัยให้กับคนทั่วโลก วันนี้เราจะย้อนรอยเรื่องราวคู่รักคู่หนึ่งค่ะ ที่ดูเหมือนว่าชีวิตรักของพวกเขาจะสมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่เปื้อนความสุขนั้นกลับซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ค่ะ ย้อนกลับไปในวันคริสต์มาสอีฟปี 2002 ณ เมืองโมเดสโต รัฐแคลิฟอร์เนีย วันที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองความสุขและมอบของขวัญให้ซึ่งกันและกัน แต่สำหรับครอบครัวปีเตอร์สัน วันนั้นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่อาจลืมเลือน Laci Peterson เธอคือหญิงสาววัย 27 ปีค่ะ เธอกำลังเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ลูกชายคนแรกวัย 8 เดือน เธอกำลังจะคลอดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แต่แล้วเธอกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ใด เรื่องราวถูกเปิดเผยโดยสกอตปีเตอร์สัน สามีของเธอนั่นเองค่ะ สกอตนั้นได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตัวเขาได้ออกจากบ้านในเช้าวันนั้นเพื่อไปตกปลา แต่ที่น่าแปลกประหลาดก็คืออ่าวที่เขาเลือกจะไปตกปลานั้นอยู่ห่างไกลจากบ้านของเขาไปกว่า 140 กิโลเมตร นั่นคืออ่าวซานฟรานซิสโก เขาอ้างว่าเมื่อเขากลับมาบ้านนะตอนเย็น เขาพบบ้านที่ว่างเปล่า เลซี่หายไปแล้วเหลือเพียงสุนัขของพวกเขาที่เดินอยู่ในสนามพร้อมกับสายจูงที่ยังคาอยู่ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องปกติของคนหายใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ซับซ้อนยิ่งกว่าภาพยนตร์สืบสวนสอบสวนใดๆ การหายตัวไปของเลซี่นั้นกลายเป็นข่าวใหญ่ในทันที ตำรวจและอาสาสมัครระดมกำลังค้นหาตัวเธอแต่ก็กลับไม่พบร่องรอยใดๆ และสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สงสัยในตัวสกอตตั้งแต่แรกก็คือพฤติกรรมที่ขัดกับสัญชาตญาณของคนโดยทั่วไป สกอตนั้นดูนิ่งเฉยอย่างผิดปกติ ไม่แสดงความวิตกกังวลเหมือนสามีที่กำลังตามหาภรรยาที่หายตัวไป แถมเขานั้นยังไปซื้อของขวัญคริสต์มาสในวันรุ่งขึ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่ามกลางการค้นหาที่ยังไม่มีเบาะแส สกอตต์ ปีเตอร์สันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่บ่อยครั้ง แต่คำให้การของเขากลับดูไม่น่าเชื่อถือ เนื่องมาจากว่าเขาพูดวกไปวนมา และรายละเอียดก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทำให้สื่อและประชาชนเริ่มสงสัยในตัวเขามากขึ้น จนกระทั่งความลับที่เขาปกปิดไว้ถูกเปิดเผย ตำรวจพบว่าสกอตนั้นมีความสัมพันธ์นอกสมรสอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอมเบอร์เฟรย์แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือสกอตนั้นโกหกแอมเบอร์มาโดยตลอดว่าเขาเป็นพ่อม่ายภรรยาตายแล้วและกำลังจะใช้ชีวิตโสดแอมเบอร์ซึ่งเพิ่งรู้ความจริงเธอเองก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่ด้วยการแอบอัดเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ในเวลาที่เธอนั้นคุยกับสกอตเพื่อหาหลักฐานจากเสียงเหล่านั้นรวมถึงต้องการเปิดโปงความจริงที่น่ารังเกียจ4 เดือนต่อมาค่ะความหวังที่จะพบเลซี่อย่างปลอดภัยก็พังทลายลงในที่สุดในเดือนเมษายนปี 2003 ร่างของเธอในสภาพที่เน่าเปื่อยถูกพบอยู่ในอ่าวซานฟรานซิสโกไม่ไกลจากท่าเรือที่สกอตอ้างว่าเขานั้นมาตกปลาและไม่นานหลังจากนั้นร่างของทารกในครรภ์ของเธอก็ถูกพบในบริเวณใกล้เคียงทำให้คดีคนหายกลายเป็นคดีฆาตกรรมในที่สุดซึ่งคดีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่โหดเหี้ยมอีกคดีหนึ่งค่ะสกอตต์ ปีเตอร์สันนั้นเขาถูกจับในทันทีเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งในคดีฆาตกรรมภรรยาและลูกในท้องของเขาเองการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2004 และกินเวลายาวนานหลายเดือนหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถูกนำมาใช้มัดตัวเขาในชั้นศาลอย่างรัดกุมไม่ว่าจะเป็นเส้นผมของเลซี่ที่ถูกพบในเรือของสกอตหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเขานั้นใช้เรือของตัวเองในวันที่เกิดเหตุและที่น่าสงสัยที่สุดก็คือพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับคำให้การของเขาในวันนั้นนั่นเองอัยการได้สร้างทฤษฎีว่าสกอตฆ่าเลซี่ที่บ้านและนำร่างของเธอนั้นใส่เรือไปทิ้งที่อ่าวซานฟรานซิสโกเพื่อที่เขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับแอมเบอร์เฟรย์โดยไม่ต้องมีภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นในที่สุดคณะลูกขุนก็เชื่อในทฤษฎีนี้ค่ะนอกเหนือไปจากนั้นนะคะก่อนที่ศาลจะตัดสินช่วงเวลาที่ตำรวจนั้นค้นหาร่างของเลซี่เองตัวสกอตเขาไปยืนดูในเหตุการณ์นั้นอยู่หลายต่อหลายครั้งและเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใดจนสุดท้ายแล้วค่ะเดือนพฤศจิกายนปี 2004 สกอตต์ ปีเตอร์สันถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมระดับที่ 1 ของเรซี่และฆาตกรรมระดับที่ 2 ของคอนเนอร์ เขาถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ในที่สุดค่ะปี 2020 โทษประหารชีวิตของเขาก็ถูกเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทัณฑ์บน คดีนี้นั้นยังถือเป็นคดีที่ถูกพูดถึงในฐานะคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนและน่าเศร้าที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องราวที่สอนให้รู้ว่าบางครั้งค่ะความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากของความรักและความสุขที่ดูสมบูรณ์แบบและอาจไม่มีใครรู้เบื้องลึกเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นเลยว่ามันเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมเพียงใด ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าสามีที่ดูรักภรรยามากๆแต่กลับคบชู้และเลือกที่จะฆ่าภรรยาที่กำลังอุ้มท้องลูกของเขาเองอยู่นั้นเพื่ออยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงอีกหนึ่งคน ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เคยทราบมาก่อนเลยว่าผู้ชายที่เธอกำลังคบหานั้นมีภรรยาอยู่แล้ว เรื่องนี้มีเหยื่อเกิดขึ้นหลายคนเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วสกอตต์ ปีเตอร์สันเขาก็ถูกลงโทษด้วยการจำคุกตลอดชีวิตชดใช้ในสิ่งที่เขาทำค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้กับ 10 นาทีคดีดัง ก่อนจากกันไปค่ะ เช่นเคยหากคุณผู้ฟังท่านใดผ่านมารับฟังแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะ ทาง Channel ของเรามีรายการอื่นๆให้คุณผู้ฟังได้เลือกฟังนะคะ อย่างหลากหลายเลยก็ติดตาม Channel ของเรากันได้ และหากคุณผู้ฟังท่านใดค่ะ อยากติดตามข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถเข้าไปติดตามผ่านทาง Facebook ทาง RMUTPFB รวมไปถึงทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th วันนี้ฝนต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ